หลายๆ คนที่มีปัญหาฝ้ากระใช้ครีมมาแล้วก็ยังเป็นๆหายๆใช่ไหมล่ะคะเต๋าเองก็เป็นเหมือนกันค่ะ และด้วยอาชีพที่เป็นนักแสดงเนี่ยนะคะทำให้เจอแสงแดดเวลาถ่ายกลางแจ้ง แล้วก็ไฟในสตูดิโอเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยจริงๆค่ะ แต่วันนี้เต๋ามีนวัตกรรมใหม่ที่สลายฝ้าได้จากภายใน รักษาได้อย่างตรงจุดมาบอกกันค่ะ เมื่อก่อนเต๋าเองก็มีปัญหาเรื่องฝ้ากระเหมือนกันค่ะ ก็เป็นอยู่พักหนึ่งเลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะ พอเป็นอาชีพนักแสดงเนี่ยหลีกเลี่ยงแสงแดดแสงไฟได้ยากมากค่ะ ประกอบกับอายุที่มากขึ้นด้วย เมื่อก่อนก็ลองผิดลองถูกมาเยอะเลยนะคะ จนได้มาศึกษาเนี่ยพบว่าปัญหาเรื่องฝ้ากระเนี่ยเราต้องรักษาจากภายในสู่ภายนอกค่ะ จนเต๋าได้มาเจอออริสต้าค่ะ วิตามินสลายฝ้า พอได้ทานออริสต้าไปนะคะ หน้าก็ดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น ยิ่งทานอย่างต่อเนื่องนะคะ ฝ้ากระเริ่มจางลง ผิวขาวใสดูมีออร่ามากขึ้น หน้าก็ดูเด็กลงจนคนรอบข้างทักเลยละค่ะ ที่เต๋ามั่นใจลองทานตัวนี้เพราะเป็นสูตรของเภสัชกรเจ้าของแบรนด์ที่คิดค้นสูตรเองเลยค่ะ ตัวนี้ไม่ใช่ยานะคะ แต่เป็นวิตามินผิวค่ะ ซึ่งเขาจะนำสารสกัดจากธรรมชาติมาสกัดในรูปแบบของวิตามิน และสารสกัดจากธรรมชาติเหล่านี้นะคะ เขาก็จะช่วยเข้าไปรักษาฝ้าจากภายในสู่ภายนอก รักษากันตั้งแต่ต้นตอเลยทีเดียวค่ะ และยังช่วยลดเม็ดสีเมลานินใต้ชั้นเซลล์ผิว ช่วยสลายฝ้าเก่า ยับยั้งฝ้าที่เกิดใหม่ ที่เต๋าแนะนำให้ทานตัวนี้นะคะ ก็เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะหยุดทานก็ไม่กลับมาเป็นอีกแน่นอนค่ะ วิธีทานก็ง่ายมากเลยนะคะ แค่ หนึ่ง เม็ดก่อนอาหารเช้า ที่สำคัญนะคะ มีอย.ถูกต้องผลิตในโรงงานที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี และ เอช เอ ซี ซี พี ซึ่งมั่นใจปลอดภัยแน่นอนค่ะ